แห่งนี้ที่บ้านเจ้าพญา
โอ้โหเอาละครับเลยมาสุภชัยเล็กอโยธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินทองกี้ไทยจากกัมพูชาครับ แหมวันนี้กัมพูชานี่น็อกไปแล้ว2คนนะครับ
แห่งนี้ที่บ้านเจ้าพญา
โอ้โหเตะก้านคอครับลงไปเลยครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายออกยังไงครับสุภชัยเล็ก อ้าวต่อยหมัดขวาครับ
นิ่งๆครับ เลือกเสียบเลือก
โอ้โหเอาละครับเลยมา
โอ
หมัดขวาครับลูกนี้ครับ
้เรียบร้อยครับ ดูอาการแล้วครับเต็มเต็มกำปั้นเลยครับ
กรรม เอาละครับนับถึง 7ครับ
เรียบร้อยครับแค่ 8ครับดูครับโดนแบบไหนครับนี่ครับซ้ายหน้าไปเต็มกกหูเลยครับ นี่ครับเข้าทัดดอกไม้ครับศูนย์รวมประสาทนะครับตรงนั้น ดูครับเตะข้ามศีรษะแล้วเต็มข้อจริงๆครับ เหมือนตะเกียงมันดับวูบเลยครับดูครับตวัด ปังก็ทัดดอกไม้ครับ
โอ้โหลงไปตาลอยเลยนะครับ
โลกมืดไปชั่วขณะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับขึ้นมาก็เจอขวาตรงๆเข้าไปครับ โอ้โหเต็มเบ้าตาเลยครับ
นี่ครับดึงหลบกันนะครับ ทางด้านของสุภชัยเล็กครับแล้วก็จิ้มหมัดขวาครับ ดึงจิ้มครับโอ้โห
ดื้อยาอยู่แล้วครับ ออกอาวุธนี่คมเน้นๆนะครับ ไม่ซีซัวออกครับโอ้ย
นักมวยมุมแดงเพชรทองคำบางกอกอะไหล่ยนต์ส่วนมุมน้ำเงินครับจากกัมพูชาจันบุญฮืนครับ หนุ่มวัย29ปี ต่อยมาก็ประมาณ 50-60 ไฟได้ครับส่วนวันอาทิตย์ก็เป็น Muay Thai Super Champ ลูกนี้ครับ
ของธนาชัยจำนงครับบนเวที เอาครับไม่ธรรมดาครับ
กว่านี้ครับทางด้านของเพชรทองคำโอ้โหเจอหมัดเหมือนกันครับลำบากแล้วครับ โอ้โหเจอหมัดขวาเข้าไปครับยัดเข้าไป
ไม่ซีซัวออกครับโอ้ยล่นเลยครับโดนบวกทีเดียวครับโอ้โห เป็นไปได้หมดครับ ฮาร์ดคอร์มวยพันดุ นับ10ไปเลยครับหมัดเดียวไม่เหลียวแลครับ โอ้โหล็อกถล่มครับแบบนี้ หมัดเดียวจริงๆครับ นี่เป็นสัญญาณเตือนไปต่อยเขาก่อนนะครับ ต่อยเขาหล่นครับฟันเขาแตกครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับดูให้ดีนะครับ นี่ยังเป็นต้นเกมดูให้ดีครับกำปั้นของจันบุญเฮือนดอกไหนกดอย่างไรครับ เข้าโฟกัสตรงไหนดูให้ดีครับ
นี่ครับลุกไล่เข้าไปครับนี่ครับบวกขวาเปรี้ยงเดียวโอ้โห หน้าบ้านจันบุญเฮือนเลยครับ นี่ครับต่อยเสร็จนี่มั่นใจมากครับตบหมัดแปะเลยครับ
โอ้โห หน้าสะบัดเลยครับหลับกลางอากาศนะครับ หลับตั้งแต่ศีรษะไม่ลงพื้นเวทีครับดูครับ ดูหลายๆมุมครับ มุมสูงมุมเครน super slow สวยๆปังเดียวครับ โอ้โห
โอ้ยจะฮุก
โอ้ย ครับตัวแทนจากประเทศไทย
อายุ 27 ครับ 163 เซนติเมตรนะครับโอ้โหตอนนี้ครับเริ่มรัวหมัดใส่ทางด้านของฟ้าใหม่ครับไม่ต้องตั้งตัวกันเลย นี่เลยครับสัญลักษณ์ของมวย hardcore แม่โดยเฉพาะวันอุกครับ เจอหมัดขวาของฟ้าใหม่เข้าไปครับ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องฟังประวัติเยอะครับ อยู่ที่อาวุธแล้วครับโอ้ย ยางแตกแล้วครับ รอดไม่รอดครับเวลาที่เหลือครับ
แม่
มีเวลาเยอะโอ้ยต้นขาอีกแล้วครับ
ลงให้กรรมการนับ8ครับอ้าวซ้ำไปที่เดิมแต่ระวังหมัดของวันอุกด้วยนะครับโอ้โหมีศอกครับ
มีลูกหนูวิ่งขึ้นมาแล้วครับ ครับล้นขาอีกแล้วครับ
โอ้ยเจอฮุกซ้ายเข้าไปครับ
โอ้ยเอาครับอีกนับหนึ่งครับ หนึ่งนับมีหนึ่งแต้มครับถ้ายกเดียว3นับจบเลยนะครับ รอดไม่รอดครับค่อยๆพยุงร่างขึ้นมาครับ โอ้ไม่ไหวครับสิทธิชัยอินเอียนบอกว่าพอดีกว่าครับดูครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้ยครอสซ้ายดอกนี้ แม่มาจากด้านข้างครับเต็มกรามเลยครับ นี่ครับครอสซ้ายนะครับโอ้โหเต็มกรามครับคุณมรุตครับ
ไหลเยียงทรงนี้ต่อยมา 27 ครั้งนะครับชนะ 18 แพ้ 9 โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับสิงห์หนุ่มโอ้โหบวกหมัดพันวันเลยครับ
อ้าวครับดึงไปดึงมาครับ ดึงแล้วต้องดึงให้ผ่าน
มวยจากกัมพูชาครับอายุ 17 ปีเท่านั้นนะครับสูง 170 เซนแหมแต่ว่าตอนนี้ครับ
ดูครับมีแตกมีนับมีหลับหรือเปล่าครับ
ไหลเยียงทรงนี้ต่อยมา 27 ครั้งนะครับชนะ 18 แพ้ 9 โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับสิงห์หนุ่มโอ้โหบวกหมัดพันวันเลยครับ
แม่โดนหน้าทนได้ครับโดนลำตัวมีปัญหาครับ นักมวยจากกัมพูชาสอวิเศษดึงไปดึงมาครับ ดึงแล้วต้องดึงให้ผ่านหล่นไม่หล่นเรียบร้อยครับ
โอ้โห
หลับสนิทสิทธิ์ยาวเหยียดครับอย่างนี้
นี่ครับขึ้นมาสาวใส่สาวใส่เลยครับทั้งซ้ายและขวาประเคนเข้าไป แม่แล้วจบด้วยหมัดขวานะครับ
ดูนะครับฮุกซ้ายเต็มกรามครับแล้วเติมเต็มด้วยขวาครับ แม่นิ่งตั้งแต่ฮุกซ้ายแล้วครับ ขวาเติมเต็มนี่จบเลยครับดูครับ หลับซี่ครับอ้าวใส่ไปใส่ไป
เอาละครับความมันระเบิดเลยครับตอนนี้ครับคนละศอกแลกกันไปแลกกันมาครับ โอ้โหสายทัดกันไปโอ้โห
เชื่อเหลือเกินเชื่อเหลือเกิน
มวยมุมแดงเนมาแปะมีนบุรีพบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาโซโซวันรัตนาครับ5 ปีครับวัยเบญจเพสสูง 160 เซนติเมตรครับ
มีซ้ายทั้งแถบครับ อ้าวนะครับบวกแล้วดูให้ดีนะครับ อ้าวครับเจาะล่างครับ ดูภาพช้าๆนะครับไม่กลัวเลยครับทางด้านของโสครับสาดซ้ายเจาะล่าง สลับการด้วยนะครับเอาซ้ายออกเอาขวาเข้านี่โดนฟรีคิกครับ นี่ครับบังแล้วเกี่ยวครับ ยกดันมองหน้าแล้วก็วางคืนครับนี่ครับ คนละทีครับเอาละครับ อย่างนี้เป็นเรื่องแน่ครับ โอ้โห
โส
น่ากลัวครับโสรายนี้ โอ้โหแกมาดุจริงๆครับมาดุจริงๆเอาละครับ
คนละช็อตคนละแข้งครับโอ้ยฟันศอกเข้าไปครับ เนย์มาร์ตอนนี้ยังโอ้ย
แล้วเน มาอย่ารับเยอะรับเยอะอันตรายครับต้องสวนนะครับกล้าหน่อยครับต้องกล้าครับอ้าวครับบวกแล้ว อยู่หน้าผู้บรรยายอยู่หน้าประธานเทคนิคครับใครจะเรียกบาดแผลเปิดแผลก็เอาโดนแล้วเนมา
เอ้ามึนนะครับ
เป๋ แล้วเนมา ชีวิตจะตกขีดแดงหรือเปล่าครับอุบลโดนถล่มแล้ว
เอาละครับตอนนี้โสประเคนศอกเข้าไปเอ้ามีฟันสู้ครับฟันสู้
โอ้โหนี่ครับคอซาดิสต้องมาที่นี่สถานเดียวครับคอซาดิสไม่แปลกใจครับทำไมเรตติ้งกระฉูดจังซี่ครับเอาใส่ไปใส่ไป
เอาละครับความมันระเบิดนะครับตอนนี้ครับคนละศอกแลกกันไปแลกกันมาครับ โอ้โหสายทัดกันไปโอ้โห
เชื่อเหลือเกินเชื่อเหลือเกินหลับกาอากาศแล้วโอ้โห หลับกาอากาศเลยครับเนมา โอ้โห ชื่อนี้ต้องอยู่ในความทรงจำของแฟนๆครับ โส วันรัตนาครับดุจริงๆครับ
นี่ครับทางด้านของเนย์มาร์นี่โดนเข้าไปก่อนนะครับแล้วมีซึมนะครับ นี่ครับโอ้โหดูลูกนี้
โอ้โห ฟันดอกนี้นี่ครับ super save ครับแม่ นี่ครับม้วนหน้าขาแยกเลยครับ save ศีรษะไว้ครับสิทธิชัยอินเอียดพุ่งไปรับครับ ตัวตายไม่ว่าครับทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบครับ สุดยอดครับเป็นการ save ศีรษะในเบื้องต้นนะครับไม่ให้ศีรษะฟาดไปกับพื้นที่รับอากาศครับดูแววตาครับกรรมการไปด้วยครับ นี่ครับช้อนคอไม่ให้ถึงพื้นเวทีครับสุดยอดครับช็อตนี้ครับ โอ้โห สุดๆไปเลยครับดูครับฟันดอกนี้หลับกลางอากาศครับกรรมการช้อนศีรษะล้มไปพร้อมๆกันครับ แม่นั่งอยู่ขอบเวทีมันเสียวหัวใจเหลือเกินครับ อุณหภูมิหัวใจเต้นเลย
นักมวยมุมแดงเขาทรายแดงเขาทรายพบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาโรธาเลียบ
คู่นี้ต้องบอกจะใช้บริการครบสถานีตรงไหนจุดไหนครับ อ้าวครับวิ่งเข้าใส่แล้วครับ
เติมเชื้อไฟให้ใครก่อนโอ้โหดูครับ
อ้าวนะครับมาแล้วครับก้าวไกลช.5 พยัคฆ์หรือว่าเขา
ทางด้านของเขาทรายครับเอาแล้วครับโรธาเลียบเปิดเกมก่อนเลยครับ
เสียวหัวใจเหลือเกินครับ อุณหภูมิหัวใจเต้นเลย ต่อยเต็มหน้าเลยครับทีเดียวสลบครับ นั่นแหละครับเบ้าตาครับ เขียวค้ำขึ้นมาเลยครับ
นี่ครับต่อยลำตัวไปก่อนครับเคาะลำตัวไปก่อนครับเคาะให้พะวงครับ
ดูครับดูช้าๆชัดๆครับโดนแบบไหนครับ โดนจุดไหนครับดึงครับดึงแล้วจิ้มยังไงครับปังลูกนี้นะครับโอ้โห เต็มเต็มกำปั้นเลยนะครับดูนะครับ ดูให้ดีครับ พัวเข้าไปครับโอ้โห โอ้โหคว่ำหน้าเลยครับ ดูครับจังหวะดึงแล้วต่อยนะครับปังเข้าไปครับนี่ครับเต็มเต็มครับไม่ไหวครับ แล้วอย่าลืมวันที่6ครับ6ธันวาคมครับช่อง8ถ่ายทอดสดนะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับดูครับอีกทีหนึ่งโอ้โหเต็มเต็มตาเลยครับ